เอาแปลงข้างล่างพี่ แปลงแปลงข้างล่างนู้นตรงนู้น เออแปลงข้างล่างเลย
ตัดออกก่อนนะ
<laughs>
ผักมันจะเสียแล้วนะ
โอ้โห ตัดผักท่ามกลางหิมะฮะ ทั้งลมทั้งหิมะ ทั้งฝนด้วยหน่อยๆ ไม่ได้หนาวอะไรนะหนาวลม เอาแปลงข้างล่างเลยไอ้หนึ่ง วันนี้สี่คันรถนะครับทุกคน สี่คันรถกาแล็กเซอร์นะฮะขนผักเข้าโรงงาน น่าจะเสร็จประมาณ สี่โมงครึ่งนะครับสี่โมงเย็นห้าโมง อืม ลมด้วยทุกคนดู สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนนะครับผมเป็นไทยในต่างแดนนะครับพาทุกคนนะครับมาลุยหิมะนะครับตัดผักลุยหิมะกันนะครับทุกคน มองอะไรไม่เห็นละ โหมาหนักกันเลยนะครับทุกคนวันนี้มาหนักมากนะครับมันมาพร้อมลมนะครับ เพื่อนๆดู ดูฮะนี่ กลายเป็นน้ำแข็ง ไม่ได้น้ำแข็งนะครับหิมะนะครับทุกคน จริงๆมันก็ได้หมดนะครับได้หมดทุกหัวเลยนะ แต่ใบนอกมันอาจจะเน่าหน่อยแต่ว่าเขาก็ผ่าเอาข้างในมันนะครับ นี่ดู ดูนะครับ ข้างในยังสวยงามเลยข้างในยังสวยอยู่ นะครับ นี่ครับ ห่อสวยเลยนะครับหัวนี้ นะ หิมะตกใส่ก็ไม่เป็นไรนะครับตัวนี้เดี๋ยวก็ต้องตัดให้หมดเลยนะครับที่เห็นอยู่ขาวๆทั้งหมดเลย ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย ใช่ เดี๋ยวจะพาเดี๋ยวจะพาไปออก เดี๋ยวจะพาไปออกโซเชียลไปท่องโลกโซเชียลกัน นี่ พี่จอยพี่จอยออกแล้วคลิปโน้นคลิปที่ผมถ่ายนะ เปิดหน้าด้วยนะคลิปนั้นน่ะ เดี๋ยว ตามมาเจอเลยพี่บอยก่อนเพื่อนเอ้ยพี่จอยก่อนเพื่อน <laughs>
ฝากฝากตะไคร้ด้วย กดไลค์กด subscribe ด้วย ฝากฝากตะไคร้ฝากต้นหอมด้วย บรรยากาศนักล่าเงินวอนเกาหลี
ฝาก ฝากเข้าไปกดตะไคร้ไปสับไลค์ให้ด้วย ใช่ นี่ โอ้ยสวยสวยคลิปนี้ ดูพยากรณ์อากาศนะครับ น่าจะตกหนักประมาณ สามถึงสี่ วันติดกันเลยนะครับ น่าจะได้หยุดยาวนะครับ เดี๋ยววันหยุดนะครับ ก็จะพาทุกคนนะครับ ไปเดินชมหิมะสวยๆกันนะครับ ทุกคน ลาไปแล้วนะครับ ทุกคน เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ